สวัสดีจ้า พบกันนะคะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงเช่นเคยเนาะ คุณกำลังจะได้อะไร มาดูกันซิว่าคุณกำลังจะได้อะไร เนี่ยช่วงเนี้ยตอนเนี้ยคุณกำลังจะได้อะไร เช่นเดิมนะคะ การอ่านไพ่ของเราก็เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะ ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะจ๊ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเป็นแรนดอมนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ ถ้าคุณเชื่อคุณสามารถดูคลิปนี้ได้จนจบเนาะแต่คุณไม่เชื่อเลย คุณสามารถเลื่อนผ่านคลิปนี้หรือปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะ เชื่อว่าสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นนะ เชื่อว่าเรากำลังจะโชคดี เชื่อว่าเรากำลังจะประสบความสำเร็จ เชื่อว่าเรากำลังจะมั่งคั่ง เชื่อว่าเรากำลังจะมีความสุข อนุญาตให้ตัวเองได้รับสิ่งดี อนุญาตให้ตัวเองได้รับความสุขและความสำเร็จ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดปุ่ม Super Thanks เพื่อจะได้ไม่พลาดเนาะกดติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปของช่องเรานะคะ เรามาดูกันสิว่าเรากับคุณเนี่ยกำลังจะได้อะไรเนาะเรากำลังจะได้อะไร คุณกำลังจะได้อะไรในตอนนี้ในช่วงนี้นะ คุณกำลังจะได้อะไรเนาะการได้แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าถือเป็นพลังงานโดยรวมเป็นแรนดอมนะจ๊ะ10ใบก่อนขอให้เปิดมาให้แม่นยำขอให้เจอไพ่ที่ดีเป็นพลังงานที่ดีพลังงานบวกบวกเป็นไพ่ที่ มีความสุขอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คุณกำลังจะได้อะไร คุณจะได้อะไร คุณจะได้อะไร ขอหนึ่งใบแรกเป็นตัวตนพลังงานของคุณในช่วงนี้หน่อยหนึ่งใบแรกเป็นราชาไม้ ใบแรกเป็นราชาถือไม้บ่งบอกเลย พลังงานตัวตนของคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนประสบความสำเร็จในชีวิตและระดับหนึ่ง เป็นผู้นำสภาวะราชาไม้สภาวะแห่งความเป็นผู้นำบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ บางคนเป็นหัวหน้า คือการงานตำแหน่งที่ดี ความมั่นคงเกิดขึ้น ความมั่นคงเกิดขึ้นนะเป็นคนที่มีตำแหน่ง เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตระดับหนึ่งและหรือประสบความสำเร็จพอสมควรนะ ราชาไม้ King of Wands อ่ะ ไพ่ตัวตนของคุณเด่นมากดีมากเลยเลิศการงานจะดี คุณกำลังจะได้อะไร ตอนนี้คุณกำลังจะได้อะไร โอ้โห ได้รับข่าวดีแน่นอนนะไพ่อัศวินถือถ้วยมาเนาะบางคนได้รับข่าวดีเรื่องความรักนะบางคนมีคนเดินทางมามอบข่าวดีเรื่องความรักบางคนได้รับข่าวดีเรื่องการงานบางคนได้รับข่าวดีเรื่อง ความโชคดีการเงินหรือเรื่องอะไรต่างๆการเดินทางเนาะอัศวินถือถ้วยข่าวดีมาแล้วคุณกำลังจะได้รับข่าวดีแน่นอนคุณกำลังจะได้อะไรคุณกำลังจะได้อะไรบางคนจะมีคนมาจีบ บางคนได้รับข่าวดีได้เลื่อนขั้นบางคนได้รับข่าวดีเรื่องการงานเนาะคุณกำลังจะได้อะไร คุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณพยายามอยู่ตอนนี้แหละคุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้แหละคุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณต่อสู้อยู่ตอนนี้นี่แหละคุณกำลังจะได้อะไรเห็นไหม เรื่องราวข่าวดีคุณกำลังจะสมหวังนะเนี่ย เนาะคุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาคุณคิดอะไรอยู่ล่ะตอนนี้คุณปรารถนาอะไรอยู่ล่ะคุณอยากได้อะไรอยู่ล่ะเนี่ยคุณมีโอกาสได้เลยใครที่ชมคลิปนี้นะใครที่ชมคลิปนี้ก็บอกแล้วไงแต่ละคนเนี่ย คือ มีความอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่เหมือนกันไม่เท่ากันเนาะอ่ะ บางคนอยากได้ความรักก็จะสมหวังบางคนอยากได้ คู่ชีวิตที่ดี กำลังจะมีเข้ามาข่าวดีเรื่องความรักก็มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นเนาะอยากได้เงินอยากได้รถอยากได้บ้านอยากได้ อะไรอ่ะอยากได้ที่ดินอยากได้ หน้าตาที่สะสวยคืออยากได้อะไรก็ช่างอยากได้ให้ชีวิตมีความสุขอ่ะเห็นไหม คือไพ่เด็กถือถ้วยอ่ะคือไพ่แห่งความสมบูรณ์ไพ่แห่งความสมหวังไพ่แห่งความสมปรารถนาเนี่ยคือคุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณ ฝันอยู่ในสิ่งที่คุณต้องการอยู่ในสิ่งที่คุณเนี่ยกำลังคือบางคนนะกำลังอธิษฐานเลยขอให้ตรงกับสิ่งที่ฉันอยากได้ด้วยเถิดประมาณเนี้ยเนี่ยคุณกำลังจะอยากคุณกำลังจะได้นะ อ่ะ5ดาบขึ้นมาในช่วงสภาวะตรงนี้เนี่ยนะพลังงานตรงนี้เนี่ยมันเป็นพลังงานที่บ่งบอกถึงว่า คุณจะจบสิ้นสงครามชีวิตแล้วนะ อ่ะใครมีปัญหากับคนรักใครมีปัญหากับแฟนใครทะเลาะกับแฟน หรือว่ามีปัญหาอะไรก็ช่างก็ไม่รู้แหละคุณมีปัญหากับคนกับอะไรหรือเปล่าอ่ะ คือมันจะจบสิ้นมันจะสิ้นสุดแล้วคือความสุขมันจะเกิดขึ้นอ่ะคุณกำลังจะได้มีความสุข กำลังอาจจะได้มีความสุขกับแฟนของคุณแฟนคนใหม่รักใหม่ๆหรือสิ่งดีๆเกิดขึ้นคุณกำลังจะได้มีชีวิตที่ มันไม่ต้องต่อสู้แล้วอะมันจะเบาสบายชิลๆอะไรประมาณนี้อ่ะคุณกำลังจะได้อะไรโอ้โหคนรักขึ้นมาโดดเด่นมากเลย The Lover ไพ่ The Lover ขอปิดนิดหนึ่งนะ ใครปรารถนาเรื่องความรักความสัมพันธ์ไพ่ The Lover มาแล้วนะจ๊ะ อ่ะบางคนคุณกำลังจะได้คนรักคุณกำลังจะได้คู่คุณกำลังจะได้แฟนคุณกำลังจะได้คู่ชีวิตคุณกำลังจะมีข่าวดีเรื่องความรักความสัมพันธ์ นะคือไพ่ตรงเนี้ยต้องบอกเลยถ้าเกิด The Lover ขึ้นมาเนี่ยคือจะต้องพูดเลยในเรื่องความรักมันจะเด่นนะเพราะอัศวินถ้วยมาเด็กถือถ้วยมาตรงเนี้ย อ่ะ คุณมีโอกาสที่จะมีความรักดีๆเกิดขึ้นแล้ว ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความรักที่มันไม่ดีความรักที่มัน เนี่ยมีปัญหาอะไรอย่างนี้ก็ได้สมมติ อ่ะต่อจากนี้เขาบอกว่าบางคนบอกแม่หนูเบื่อกับความรักและหนูเจอแต่คนที่มาก็มามีปัญหากันตลอดเลยต่อไปเนี้ยหนูจะมีความรักดีไหมคือมีโอกาสเลยคุณกำลังจะได้คู่ชีวิตที่ดีกำลังจะได้แฟนดีกำลังจะได้ความรักที่ดีที่มีความเขาเรียกว่าสมบูรณ์เพียบพร้อม มีแบบโอกาสที่จะมอบความรักดีๆให้กันอะไรประมาณนี้อ่ะคุณกำลังจะได้อะไรอีกนะแต่ละคนได้ไม่เหมือนกันนะเพราะเป็นพลังงานโดยรวมเป็นแรนดอมนะไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะดู1,000 คน 2,000 คนก็ 2,000 กว่าเรื่องอะไรอย่างเนี้ยเนาะอ่ะบางคนเขามีคู่อยู่แล้วเขาก็ไม่ได้ต้องการคู่ไม่ต้องการความรักแต่บางคนเขายังไม่มีคู่เขายังโสดอยู่หรือว่าเขาเคยเจอแต่คู่ที่มีปัญหาเลิกลากันไปมีปัญหากันไปเนี่ยคุณจะเจอคู่ดี คุณจะเจอคู่ที่ดีแล้วนะคุณกำลังจะได้อะไรโอ้โหมัน ไพ่มันการันตีกันนะไพ่มันต่อเนื่องกันเห็นไหม สองถ้วย สองถ้วยทายเลยถ้าคุณไม่เจอความรักอะไม่เจอคู่รักที่ดีไม่เจอแฟนที่ดีอะคุณก็จะเจอเพื่อนที่ดีมากหรือกัลยาณมิตรที่ดีมากเนี่ยไพ่สองถ้วยขึ้นมาเป็นไพ่คู่เป็นไพ่ Two of Cups เนี่ย The Lover เข้ามาต่อเนื่องเนี่ยเนาะอัศวินถ้วยเด็กถือถ้วยคือคุณกำลังจะได้ความรักนะคุณกำลังจะได้คู่ชีวิตที่ดีหรือบางคนเนี่ยที่มีคู่แล้วเนี่ยคุณก็กำลังจะได้เพื่อนที่ดีได้หุ้นส่วนที่ดีได้ลูกค้าคู่ค้าที่ดี ได้กัลยาณมิตรบุคคลข้างเคียงที่ดีรอบตัวที่ดี นะคุณกำลังจะถ้าคุณจะไปตกลงพูดคุยเจรจาเรื่องอะไรก็ช่าง คุณจะผ่านคุณจะสำเร็จ นะเห็นไหมคือคุณกำลังจะได้สิ่งดีเกิดขึ้นความสุขกำลังจะเกิดขึ้นจะมีแบบเนี่ยผู้ให้และผู้รับได้อย่างเสมอภาคคุณก็พร้อมที่จะมอบความรักดีๆให้เขาเขาก็พร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ เห็นไหมคือไพ่สองถ้วยขึ้นมาคือไพ่กัลยาณมิตรไพ่คู่รักขึ้นมากับ The Lover คู่กันอย่างเงี้ยคือจะต้องพูดเลย ลำดับแรกเด่นๆเลย คุณกำลังจะได้ความรักที่ดี คุณกำลังจะได้แฟนที่ดี คุณกำลังจะได้คู่ที่ดี ไม่ว่าคุณน่ะ คนที่รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้คุณเป็นเพศไหนๆก็ช่างนะ มีโอกาสเลยที่คุณจะหนึ่งเลย คุณจะได้คู่ที่ดีสอง นะสองคุณมีโอกาสจะได้พบเจอเพื่อนที่ดี พบเจอบุคคลที่ดี บุคคลที่ดีอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะคือได้รับเรื่องราวข่าวดีคุณกำลังจะได้อะไร โอ้โห ได้เงิน บางคนนะกำลังจะได้เงิน จากคนรัก จากคู่รัก จากหุ้นส่วน จากแฟน จากคู่ค้า จากคนใจดี จากคนที่เขารักคุณอะไรอย่างเงี้ยหรือจากคนที่คุณรักเขา เขาก็รักคุณ คุณก็รักเขาก็ได้ หรือเขารักคุณก็ได้ ไพ่ราชินีเหรียญคุณกำลังจะได้เงินนะกำลังจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตได้ทรัพย์ ได้ทรัพย์สินได้สมบัติได้ของมีค่า เห็นไหมราชินีเหรียญคือของมีค่าไพ่พระราชินีถือเหรียญเนี่ยคุณกำลังจะได้เงินคุณกำลังจะมีความโชคดีเรื่องการเงินหรือบางคนได้เงินมาแล้ว ได้จากอะไรก็ช่างนะคือความโชคดีคือคุณกำลังจะได้เงินคุณกำลังได้เงิน คุณกำลังจะได้อะไรคุณกำลังได้อะไรโอ้โหเงินจริงๆราชินีเหรียญ6ถ้วยจะมีคนให้เงิน เห็นไหมจะมีคนให้เงินบางคนกำลังได้เงินจะมีคนให้เงินคุณเห็นไหมไพ่เขาจะแบบ เนี่ยได้เงินจากคนที่เขารักคุณน่ะไม่รู้แหละว่าเขารักคุณในรูปแบบไหน รูปแบบเพื่อนฝูงรูปแบบกัลยาณมิตรรูปแบบคนรักรูปแบบหุ้นส่วนรูปแบบ อะไรก็ช่างอ่ะคือเนี่ยสองถ้วย The Lover อ่ะเขารักคุณเขาอยากจะให้เขาอยากจะช่วยเนี่ย คือคุณกำลังจะได้เงินนะได้เงินนะ6เหรียญอ่ะ บางคนกำลังจะได้ไปทำบุญ เนาะบางคนกำลังจะได้เงินกำลังจะได้ไปทำบุญก็ได้เนาะบางคนก็ กำลังจะมีคนให้เงินมีคนสนับสนุน support เรื่องเงินแฟนจะให้เงินอะไรประมาณนี้อ่ะคุณกำลังจะได้อะไรอีก10ถ้วยได้บ้าน โอ้โหได้ความสุขอะ ได้ความรักคู่รักที่มีความสุขได้คนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตที่พร้อมจะมาเขาเรียกว่าตั้งรากสร้างฐานกับคุณนี่ได้ความมั่นคง ได้ความรักที่อบอุ่นได้ครอบครัวที่ดี เห็นไหมได้เพื่อนร่วมโลกที่ดี <laughs> ได้คู่ชีวิตที่ดีอะไรประมาณนี้นะความสุขเกิดขึ้นแน่นอนนะ ไพ่10ถ้วยมาเนี่ยเป็นไพ่ของความสุข ไพ่แห่งความสมหวังไพ่แห่งความสัมพันธ์ที่ดีไพ่ของครอบครัวที่มีความอบอุ่น ไพ่ของคู่รักคนรักที่พร้อมที่จะลงหลักปักฐานให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคงไปพรั่งพร้อมเคียงคู่กับเขาโหไพ่ขึ้นมาแถวที่2เนี่ย The Lover 2ถ้วยราชินีเหรียญ6เหรียญแล้วก็10ถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ที่บอกได้เลยเป็นไพ่ครอบครัว ครอบครัวสุขสันต์ครอบครัวอบอุ่นครอบครัวที่มีความสุขครอบครัวที่เจริญรุ่งเรือง ไพ่ครอบครัวที่มั่งคั่งและร่ำรวยเห็นไหมคือถ้าคุณไม่ได้เจอคู่นะคุณก็จะเจอความสัมพันธ์ที่ดีเจอเพื่อนที่ดี พ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรอะไรก็ช่าง คู่ค้าลูกค้าที่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำเหมือนกับว่าเนี่ยคือคุณจะได้เงินน่ะได้เงินเลยแหละนะราชินีเหรียญ6เหรียญ10ถ้วย ข่าวดีความสุข ความสุขความมั่นคงครอบครัวความสัมพันธ์ที่ดี เห็นไหมไพ่คู่ชีวิตเกิดขึ้นนะไพ่ The Lover กับไพ่2ถ้วยเนี่ยบางคนเนี่ยเด่นๆเลยใครโสดอยู่นะระวังนะคุณจะได้เจอคนรักได้เงิน ได้ความรักได้แฟนที่เขาพร้อมจะช่วยพร้อมจะให้อะไรอย่างเงี้ยพร้อมจะมอบสิ่งดีๆ แต่เด่นๆคือการเงิน มาดูขออีก5ใบคุณจะได้อะไร คุณจะได้อะไรคุณจะได้อะไร5ใบนี้สรุปแล้วตกลงมาก็เอาใบที่ตกกันแล้วกันเนาะไม่รู้ว่าเป็นใบอะไรเหมือนกัน ท้ายสำรับ The Fool โอ้โหได้เดินทางได้เป็นอิสระได้เริ่มต้นได้ใช้ชีวิตที่มีความสุข ได้หลุดพ้นโอ้โหได้เจอสิ่งดีนะเนี่ยคนที่ดูคลิปเนี่ยคุณกำลังจะได้อะไร ได้เยอะแยะเลยอะ7ถ้วย คิดว่าเยอะๆได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้เงิน ได้กระเป๋าแบรนด์เนมได้ทองได้สมบัติได้เยอะแยะ คุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการได้แฟน นี่คุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณหวังคุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณฝันคุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณคิดเอาไว้7ถ้วยคุณกำลังจะได้ในสิ่งนั้นในสิ่งที่คุณปรารถนา เนาะบางคนก็ได้รถบางคนก็ได้บ้านบางคนก็ได้เงินบางคนก็ได้แฟนบางคนก็คือได้อะไรก็ได้คือมันแตกต่างกันไปอ่ะหลายอย่างหลายคนที่มาดูคลิปเนี้ยนะได้มีความสุขกับครอบครัวได้มีความสุขกับคนที่คุณรักได้มีความสุขกับสมบัติพัสถานได้มีความสุขกับการเงินก้อนใหญ่ได้มีความสุขกับความสำเร็จในการงานที่ทำได้มีความสุขกับ สิ่งที่คุณปรารถนา เห็นไหมได้มีความสุขกับการท่องเที่ยวได้มีความสุขกับการเดินทางได้มีความสุขกับการใช้ชีวิตได้มีความสุขกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีๆเห็นไหมไพ่7ถ้วยคือหลากหลายมากมาย คุณกำลังจะได้อะไร โอ้โหสมปรารถนานั่นแหละได้ในสิ่งที่คุณคิดอยู่ตอนนี้นี่แหละได้ในสิ่งที่คุณกำลังนึกอยู่ตอนนี้นี่แหละ ได้สมหวังสมปรารถนานะต้องบอกนะถ้าใครโสดอยู่จะได้แฟนอ่ะเด่นเด่นแล้วก็ได้เงินจากแฟนอะไรประมาณนี้อ่ะคุณกำลังจะได้อะไรโอ้โห8ไม้เท้า ได้รับการติดต่อข่าวดีจากใครบางคน นี่เห็นไหมได้รับเรื่องราวข่าวดีจากใครบางคนได้รับการติดต่อจากใครบางคนซึ่งใครบางคนคนนั้นกำลังจะติดต่อมาบอกข่าวดีอะไรกับคุณอะไรประมาณนี้นี่ บางคนมีแฟนติดต่อมาอะไรอย่างเนี้ยเนาะอ่ะ คุณกำลังจะได้อะไร คุณกำลังจะได้หลุดพ้นปลดล็อกเนี่ยเห็นไหมเพราะว่า The Fool คือไพ่แห่งการอิสระเห็นไหม10ดาบกับ8ดาบตรงนี้มันเหมือนกับว่า คุณจะหลุดพ้นจากวิบากเคราะห์กรรมชีวิตต่อจากนี้จะมีความสุข ก่อนหน้านี้การเงินติดขัดการเงินสะดุดไม่มีทางออกไม่มีทางแก้ก่อนหน้านี้มีปัญหาก่อนหน้านี้ชีวิตไม่ราบรื่น จะหลุดจะพ้นจะอิสระนะคุณกำลังจะได้ใช้ชีวิตตามในแบบของคุณในสิ่งที่คุณต้องการคุณกำลังจะได้ปลดบล็อกกับความทุกข์ความยากคุณกำลังจะได้ปลดบล็อกกับความเหนื่อยคุณกำลังจะได้ปลดบล็อกจากอะไรที่คุณกังวลคุณกำลังจะได้ปลดบล็อกจาก คือถ้าคุณน่ะเป็นโสดอยู่คุณจะกำลังจะได้ปลดบล็อกจากความเป็นโสดนะต้องบอกเลยเนี่ยนะ บอกตรงนี้ได้เลยนะ คุณกำลังจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนซึ่งนะฟังนะซึ่งคนคนนั้นกำลังจะส่งข่าวดีมอบข่าวดีให้คุณได้ฟังนะ อะไรนะก็ช่างนะ10ดาบกับ8ดาบตรงนี้มันเป็น energy ที่กังวลกลัวคุณอาจจะกังวลคุณอาจจะกลัวคุณอาจจะอึดอัดคับข้องใจคุณอาจจะไม่มีทางออกไม่มีทางแก้แต่บอกเลยกำลังจะมีข่าวดีคุณกำลังจะได้หลุดพ้นคุณกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตที่มีความสุขความสดชื่นคุณกำลังจะได้ลันลาก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ยคือต่อไปเนี้ยนะไพ่ The Fool คุณกำลังจะได้ไปในสิ่งที่คุณอยากไปคุณกำลังจะได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำคุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการคุณกำลังจะสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาคุณกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตที่มีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะนี่คือ สิ่งที่คุณกำลังจะได้ในตอนนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะโอเคนะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะดูให้เพลิดเพลินดูให้จะลงเขาเรียกว่าดูให้มีความเขาเรียกว่า จรรโลงจิตจรรโลงใจดูให้แบบชิลๆสบายๆนะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะใช้ชีวิตไปตาม way ของมันในแต่ละวันนะโอเคนะโชคดีทุกคนนะคะขอให้ได้ในสิ่งที่ต้องการขอให้ได้ในสิ่งที่หวังขอให้สมหวังในสิ่งที่คุณอยากได้นะคะขอให้ได้ในสิ่งที่คำทำนายเป็นไปตามจริงด้วยเถิดนะสวัสดีค่ะ